ตอนนี้เราขับมาถึง Pakchong แล้วนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยฝนตกหนักนะ <laughs> หลังจากที่แบบว่าไปตรงไหนมาฝนไล่มาตลอดนะครับ แล้วก็มาถึงนี่ฝนมาพอดีนะครับ ก็คือทริปนี้ฝนทั้งวันทั้งคืน นี่เรามาถึงแล้ว Modern Sleep Hostel วันนี้เรานอนโฮสเทลนะครับสามคนอยู่ประมาณพันพันกว่าบาทอ่ะเดี๋ยวเราพาไปเช็คอินกัน นี่โฮสเทล
เดี๋ยวเรานอนเตียงบนเอง เดี๋ยวมันตกลงมา
ไม่มันเป็นมันเป็นสามเตียงของเราห้องเราจองสามที่มา
อ่าไม่นึกว่าแบบ
ไม่ไม่มันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราไป ชั้นสอง อันนี้คืออันนี้นี่ถ้าถ้ามากินข้าวเรามากินข้าวข้างล่าง
ห้องห้องน้ำ
เออ ข้าวข้างล่างเขาจะ นี่เขาจะเป็นสองศูนย์สอง เราพักเป็นแบบ ห้องสามคน อ๋อนี่ชั้นนี้ก็มีห้องน้ำ อยู่ทางนู้น นู้น
เห็นมันชี้มาหรือว่าเราเดิน
สองสองมันเลขอยู่ตรงนู้น นี่
ทำไมมัน
สองศูนย์สอง เย้
ว่ามีวิว
ไม่มี เย้ นี่ไง
สามเตียงไปเลย
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์รวมอาหารเช้า สามคน
ต้องมีจุดด้วยนะ
นี
ก็ส่บายนะ ดูไปแบบ
ก็ก็ก็ตกอ่ะมันหนึ่งหนึ่งก็สี่สามสิบสองเออ
คนละสามร้อย กระเป๋าก็เก็บ
คนละสี่ร้อย
คนละ
เก็บกระเป๋านี่หรอ
คนละสี่คนละสี่ร้อยก็ถือว่าโอเคเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีปัญหากับการเข้าห้องน้ำอะไรอยู่แล้วก็คือแบบเนี้ยห้องน้ำมันก็อยู่ตรงนี้เอง
ก็ไปอาบน้
แล้วก็มีน้ำ เอ๊ะ วันผ้าผ้าเช็ดตัว
ำฮะ
นี่ไงน้ำคนละขวด ถือว่าอย่างนี้ก็ดีนะคนละสี่ร้อย
จะกินอะกินข้างล่าง
ใช่มีอาหารด้วยเขามีอาหาร
ซื้อของมากินข้างล่าง
โอ้แต่
เช้า
ซื้อแต่ว่าของกินก็ต้องกินข้าง
ใน eating room มาเปิดตลอด
ล่าง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ก็คือห้ามเอามากินในห้อง
อืม ใช่เพราะมันไม่ได้แล้วก็เอาไปทำข้างล่างนั่งกินข้างล่างได้ไงนี
มันแค่นี้ไงก็เห็น
ไม่มีหน้าต่างเลยจ้า
่ห้องน้ำอ่ะก็ ไม่เป็นไรหรอกห้องห้องอันนี้คือห้องโดยรวม
มันเป็น มันเป็นโฮสเทลไง
อืม
มันไม่ใช่แบบว่าส่วนตัวที่จะได้มีห้องน้ำ
แต่ถ้าแบบ
สองศูนย์หนึ่งอาจจะมีหน้าต่าง
ก็อาจจะแบบราคาอาจจะอัพขึ้นไปไง
อืม
ราคาอาจจะอัพขึ้นไปแต่อันนี้ก็คือราคาแบบ
ห้องสำหรับสามคน
ปกติสามคนชิวๆเรียบร้อยเดี๋ยวพาไปดูด้านอื่นด้วย
จริงๆมันมีห้องดองที่เป็นแชร์กันด้วยนะ
ถ้ามันเป็นแชร์ถ้าแชร์ก็เตียงอันนี้เตียงใหญ่แล้วก็จะมีเตียงเล็กหรือถ้าเป็นห้องแชร์เยอะก็จะเป็นเตียงสองฝั่งจะเป็นเตียงนอน
เตียงบนล่างบนล่าง
แต่คือถ้านอนแบบเป็นแบบ มันมีห้องนึงนะนอนสี่คนแล้วเรามาสามแล้วอีกคนหนึ่งก็จะมานอนกับใคร <laughs> ก็เลยเลือกนี่ห้องสาม อันนี้ห้องน้ำ ห้องส้วม เออดีอยู่นะ สะอาดอยู่ทุกคน นี่ มีสาม ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Pakchong ใน Pakchong นะครับเดี๋ยวเราจะมาเดินส่งกินตอนนี้ก็ประมาณห้า ประมาณสี่โมงครึ่งจริงๆเขาเริ่มเปิดจริงจังกันประมาณห้าโมงนะแต่ว่าเรามาเดินสี่โมงครึ่งก็เลยอาจจะ ไม่เยอะมากนี่มีส้มตำ มีข้าว เดี๋ยวมาหาข้าวกินกัน ของผลไม้ของกินอุ้ยมีปลา ปลาปลานึ่ง ปลานึ่งไหม เนี่ยมีหนม ผัดไทย โอ้นี่ร้านค้าก็เริ่มทยอยมาแล้วอุ้ยขนมหวาน อุ้ยมีอันนั้นด้วย ขนมหวาน นู่น แต่ว่าเขาแบบยัง เออ เนี่ยพามาเดินเล่น เดี๋ยวเราก็จะ หาข้าวกินแล้วก็ กลับนี่ ตลาดตอนเย็น มีเงาะด้วย เงาะสามโลร้อย เงาะ เงาะเฮ้ยน่าซื้อเงาะไปกินนะเงาะสามโลร้อย อันนี้เป็นโซนของ จริงๆเขาต้องมานู่นประมาณสักหกโมง
ใช่
ก็จะฟิน
ไม่เรื่องของเรื่องวันนี้มันช้าเพราะว่าฝนตกไงเขาก็เพิ่งตั้งกันเพราะฝนมันหยุด
ใช่ แล้วก็
ดูลาดเรา
เดี๋ยวเรามาเดินดูบรรยากาศก็คือซื้อไปเลยเพราะว่ามันก็มี
ไม่งั้นก็ถ้าไม่ไกลมากเราก็เดินบนก็ได้กลับมาอีกเราก็ดูไว้ว่าจะกินอะไรกลับมาอีกรอบก็ตั้งเสร็จแล้ว
<laughs> เร็วขนาดนั้น เนี่ยด้านนู้นน่ะกับข้าวก็ตั้งแล้วนะกับข้าวเยอะแยะเลยนั่น
มันไม่ไกลนะ
ก็ซื้อไปเลยกับข้าว
ไม่มีผลไม้แต่มะละกอเรามีแล้วนะมะละกอเรากอ
เออ ใช่ เออเว้ยวุ้นเส้นจะกับวุ้นเส้น จะกินเราจะกินอะไรดี เราหาของกินก่อน ขนมหวาน อุ้ยน้ำ น้ำฟักทองฟักทองเนี่ยเดี๋ยวให้เขาเดินดูของกินกัน เราจะได้ ขนมคง แกงอุ้ยแกงใต้ สตอ เดี๋ยวเรือ อืมกล้วยอู้เดี๋ยวของกินเยอะอยู่นะเนี่ย แต่ว่าแบบถ้าใครมาก็คือมาสักประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่งหกโมงอะไรประมาณนี้นะมันก็จะได้แบบว่า feel เขาตั้งร้านเยอะๆพอดีอันนี้ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนี่ผลไม้ ผลไม้เยอะแยะเลย เขาก็ เดินกันเหมือนเขาจะไม่ซื้ออะไรสักอย่าง เวลามาหลายๆคนก็จะยุ่งยากเรื่องการกินนี่แหละกินไหมกินไหมกินไหม เนี่ยผัก อืม ข้าวจี คนของกิน ของทอด คุณลุง ผักบัว สปาเกตตี้ ปลา ปลาช่องปลาช่อนนู่น ว้าว ไก่ ผัดไทย กับข้าว เงาะ อืมกะลิงปิงเงาะมีเงาะด้วย อุ้ย อันนี้อะไรขนุน ว้าว อุ้ยปลานึ่งก็มีเนี่ย ปลานึ่งปลานึ่ง อันนี้ขนมหวาน ขนมหวานอู้เยอะเลยอ่ะ ขนมหวาน
มันยังมันยังไม่มีมันยังไม่หวาน
เออซื้อจริงๆซื้อเป็นกล่องไปกินเลยจบๆแล้วข้าวเหนียวมะม่วง เพิ่งกินไปวันนี้อุ้ยยังมีเงาะด้วยนั่น เป็นเซต โอ้ แต่ของกินก็ขายเยอะอยู่นะเนี่ย แกงเขียวหวานอันนี้คือเราเดินดูกันก่อนนะแต่ว่าเอ่อตอนตอนซื้อเราจะไม่ได้ถ่ายแล้วนะเราจะพาเราจะเดินแบบ ให้ดูบรรยากาศตอนเดินสำรวจก่อน เออ น้ำปั้นน้ำปั้น มีผัด ข้าวกะปิ
ชิมก่อนได้นะคะเทียนอร่อย
โอ้ โอ้ วันนี้ ของกินแบบเยอะมากเลยในสุดทางละ ให้ดูประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเดินซื้อของกินกันต่อแล้วเนาะ นมครกเฮ้ยมี เค้กลูกชิ้นยี่สิบ ว้าว อ่ะ เดี๋ยวขอเดินซื้อของกินก่อนนะของกินเขาก็ มีเยอะแยะแล้วซื้อของกินไปเลย เห็นไหม อันนี้ขนมจีน อืม เสื้อผ้าก็มา นี่ตลาดตลาดเช้าก็อยู่แถวนี้เลย
เออแค่นี้เองเดินบนได้
เออไป มาซื้อปลา นี่ สิปลา
เอาปลาทอดตัวหนึ่งครับ
ปลาทอดอุ้ยมีปลาทอดปลาเผา เออน่ากินจัง เย้ ได้ครับ
อันนี้อันนั้น
เอา เลือกเลยครับ มีตับด้วยนะเอาเนื้อด้วยเอาหมูด้วย ไก่ด้วยเอามาเลย กินหมด โอ้
ไก่เหรอ
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
เอาไหม หรือเอาเยอะกันนะ เอาเนาะเพราะมันมีอันอื่นอีก
อืมมันมีไก่มันมีปลาด้วยข้าวเหนียวด้วย
เอา เอา
อันนี้เป็นตูดนะ อันนี้เนื้อหนัง
กินได้ เอา
ก็คือซื้อของกันที่ตลาดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ได้ปลาทอดมาแล้วก็อันนี้ผมพวกก็มีแบบพวก ลูกชิ้นมีหมูปิ้งข้าวเหนียว มียำอะไรอย่างเงี้ยนะก็ ซื้อกันมาแล้วก็เดี๋ยวเอาไปกินที่โรงแรมนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบ วันที่สองซึ่งวันนี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะเพราะว่า มาที่มีก็คือมาพักผ่อนกัน มาแบบว่า <laughs> มาท่องเที่ยว กันแบบ เรื่อยๆแบบไม่เหนื่อยนะ เนี่ยพอตอนเย็นมาปุ๊บแบบใน Pakchong เขาก็จะมีริมทางต่างๆเขาจะมีแบบร้านขายของกินเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน สามารถมาซื้อข้าวซื้อของกินได้เต็มเลยนี่ ฮะ ฮะ เออนี่เรากินบัวลอย แวะมากินบัวลอยทุกคนน่ากินมาก
แต่ทับทิมกรอบก็มีนะ
เออก็กินทับทิมกรอบสิ น่ากินชัก นี่มีขนมเยอะแยะเลยนะเนี่ย กับข้าวก็มีอยู่ตรงนี้เลย ที่พักเราอยู่ตรงนี้ ซื้อขนมแล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วก็ไป ไปอาบน้ำแล้วก็นอน
จริง อืม เป็นแกมมากจริง
ทุกคนตอนนี้เวลาสามทุ่มครึ่ง เราลงมาเดินเล่นนี่ บริเวณอันนี้คือสวนสาธารณะเขาแคนนะครับแล้วก็โรงแรมเราอยู่ตรงนี้เป็นโฮสเทลนู่นมีฝั่งตรงนู้นมีร้านน้ำปั่นน่าสนใจอยู่นะแล้วก็มีร้านเล็กๆนี่แต่ว่ามีของโซนของกินอยู่ตรงนู้น คือ โอ้ รถเป็นรถแบบ food truck เขาขายอะไรอ่ะ มีบรรยากาศสามทุ่มก็ก็มีแบบว่าบางร้านที่ยังเปิดอยู่เนาะแต่ส่วนมากปิดหมดแล้วทุกคน ส่วนมากปิดหมดแล้ว นี่คือ เมือง Pakchong นี่มีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเราซื้อปลาเราซื้อปลาทอดตัวใหญ่ไปซื้อแบบของกินไปเบียบตอนเย็นแต่ว่าเรากินตั้งแต่ห้าหกโมงแล้วไง นี่บะหมี่เกี๊ยวต้มเกาเหลาเนี่ยตอนนี้เราเดินแล้วก็เดินมาตรงตลาดไนท์อีกรอบหนึ่งนะก็นี่มากินนี่เขาจะมีร้านปังนมสดนะครับแต่ว่าจะปิดประมาณสี่ทุ่มครึ่งตอนนี้ก็คือสามทุ่มครึ่งสามทุ่มสี่สิบละ ประมาณนี้ ก็จะมีแบบ ก็สั่งเป็นนมสั่งสั่งเป็นนมเย็นแล้วก็แบบสั่งอะไรต่างๆแล้วก็ขนมปังเนี่ยแต่มานั่งกินกัน นั่งข้างล่างไหม ข้างล่างไหมเย็นดี นี่บรรยากาศเนี่ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาจะมีตลาดแถวๆนี้แหละ ถ้ามาถ้าตื่นถ้าตื่นก็จะมาตลาดอยู่ มาเดินเล่นแถวนี้ มาเดินเข้าไปด้านในเป็นตลาดสดนะครับ แต่ถ้าไม่ตื่นก็แค่นี้ <laughs> เดี๋ยวเรารอ รอกิน น่ากินเชียว นี่ได้ มาดื่มนม นมสด เย็นๆนั่งชิล <laughs> ไม่มีใคร นี่บรรยากาศ
จริงๆมันต้องมา
กับ อ่านี่คนกินได้นี่เขาจะมีแบบ
เป็นนึ่งมันไม่ได้ปิ้ง
เป็นนึ่ง นึ่งนมกับชาไทยว้ายน่ากินมาก
วาย
ว้ายอ้าวอ้าวว้าย ว้ายไม่เป็นไรเราก็จิ้มอย่างนี้เลยได้ปะ นี่ เนี่ยน่ากิน
ชาไทยดูข้นอ่ะ
อืม อืมอร่อย
ที่วัน
อุ้ยจมูกจมูกบานด้วย น้อง น้องน้องมานอนอะไรแถวนี้
น้องมาจากไหน
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วเราก็เดินกลับนะ นี่เงียบมากไม่มีรถเลย เสร็จแล้ว นี่เดินเดินมาถึงที่พักแล้วโอ้ยเหงื่อเหงื่อก็ออกอยู่นะ <laughs> อาบน้ำใหม่ นี่ บรรยากาศ
ผลไม้กินยังผลไม้แพ็คเหรอ
โอ้ นี่โฮสเทลวันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ นี่ได้เลย อันนี้ฉันอันนี้ฉันโอ้คือไม่ใช่ ได้แล้วได้เช้าแล้วนะทุกคนสำหรับวันนี้ เราก็มากินข้าวกัน ที่โรงแรมนะครับ <laughs> ว่าจะตื่นไปตลาดก็ <laughs> ว่าจะตื่นไปตลาด แต่ว่า มันลืมตากันไม่ขึ้น <laughs> นี่ อาหารเช้า นี่ฝั่งด้านนี้เป็นข้าวต้มนะครับอาหารเช้า เช้าอันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อข้าวต้ม ทำไมมันมีสองฝั่ง ทำไมมันมีสองฝั่งเลย
มันมีอะไรดูอ่ะ
ก็วัดไง
บอกว่ามา
เลี้ยวขวา
มาบอกว่ามาทำอะไรครับ
เลี้ยวขวาใช่เนี่ย
ขวางเหรอ อืมนึกว่าทางเข้าทางนี้
ทางเข้าวัด อุ้ยทางเข้าวัด ว้า
แล้วก็
ว แล้วก็เลี้ยวซ้ายไง วัด
อุ้ยตาย
อาบอกว่าเยอะหมกไป
ไปทางไหนแล้วทีนี้ซ้ายหรือขวาทางเข้าขวาสิ
ซ้ายไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา
เออนี่ทางเข้าขวาไง
โอ้
ตื่นเต้นอีกแล้ว
วิวิวสวยมาก
ไหน
นี่ข้างหน้านี่วิวสวยมาก เนี่ย หมุนออกไปอีกนิดนึงก็ถึงแล้วเนี่ย ไม่วัดไม่ไกล
เคยมาแล้วเหรอ
เคยมาเมื่อ นานแล้ว แบนมา แบนมาหนึ่งปี สรุปคือ ขับยังสิหนึ่งชั่วโมง
เออ ตื่นเต้นอีก
หมุนยังสิแหละหมุนยังสิแหละ เย้ถึงแล้วเนี่ย ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะฮะ ด้านนี้จะเป็น เป็นอุโบสถ หินลายไม้ อุโบสถหิน สาธุ สวยงาม สาธุอุโบสถหินลายไม้ สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้
ดอกบัว
ทำแบบ สวยงาม เราเราต้องเข้าข้างหน้านี่หรือหรือว่ายังไงนี่
สองพันสามร้อยเก้า
อ๋อนี่ไงเขาเข้าตรงนี้
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
กรุณาถอดรองเท้า เป็นหิน
หินลายไม้
โอ้เป็นหินหมดเลยอะทุกคน โอ้สวยงามมาก แต่ฟ้า สวยมากแต่ว่า บรรยากาศอึมครึมนิดนึงเพราะว่าฝนจะตก
หินไม้เลย
หินลายไม้
เออ นี่ไง
นี่สีฟ้า
อุ้ยน้ำน้ำสวยมาก น้ำสีฟ้าเลย สาธุ โอ้บรรยากาศ บรรยากาศดีดี โอ้ ชิลดี
แต่เงียบนะ
เนี่ยฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งมันจะมีจุดชมวิว เงียบเงียบ นี่อุโบสถหินลายไม้ โอ้ตรงนี้สวยมาก สาธุ สวยมากเลยทุกคน วิวดี
ก็หมุน
อุ้ยผีเสื้อ นี่เดี๋ยวเรา มาไหว้พระ อุ้ย บรรยากาศดีมาก ไปเดี๋ยวไป เดินชมวิว บรรยากาศวัดแบบชิลมาก อืม นี่ วิววิวเมืองวิวเมือง Pakchong โอ้ นี่นี่วิวเมือง Pakchong โอ้ยสวยเลย ยังสวยยังงาม นี่มีน้อง น้องน้องน้อง น่ารักเชียวเนี่ยอยู่ฝั่งด้านนี้ก็มีทุกคน อีกตัวหนึ่งอยู่ที่นี่ อ๋อนี่ไง อะ <laughs> อุ้ยน่ารักอยู่เนาะ อืม น้องแบบแต่ว่าน้อง ตัวเมียปะ ไม่มีหาง